ตอนนี้บางคนมาพูดบอกว่า ยกเลิก
ค่ะ
บังคับการแปลอักษร
อืม
ผมไม่อยากจะพูดหยาบๆมึงเอาอวัยวะส่วนไหนมาคิดวะ
ค่ะ ค่ะ
เอาสมองส่วนไหนมาคิด
ค่ะ
ว่าสิ่งที่คุณจะให้เขายกเลิก
อืม
ประเพณีวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
ความเชื่อค่านิยมความดีงามเนี่ย
อืม ค่ะ
คุณเอาอะไรมาคิดที่จะให้เขายกเลิก
อืม ๆ ๆ ค่ะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าการแปลอักษรเนี่ย
แล้วทำไม ค่ะ ค่ะ
มันมีประโยชน์มันมีคุณค่ามากขนาดไหน
อืมมีความหมาย
มันมีความหมายของแต่ละสถาบัน
อืม ค่ะ
ของศิษย์เก่า
อืม
ของผู้ปกครองของโรงเรียนของนักเรียนเป็นความเป็นมีความหมายของเขาอะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม มีเรื่องราวประวัติความเป็นมา แม้กระทั่งการให้กำลังใจคุณหมอที่กำลังต่อสู้กับมะเร็งร้าย
ใช่ อย่างที่ที่ผมพูดไปแล้ว
ค่ะ
และการแปลอักษรเนี่ย
อืม
มันเป็นการยอมรับทั่วโลกนะ
ค่ะ
แล้วประเทศไทยก็เป็นต้นๆของโลก
อืม ค่ะ
ที่มีชื่อเสียงในเรื่องการแปลอักษร
เราเป๊ะมาก แล้วก็สวยงาม
เป๊ะมาก และที่สำคัญที่สุด การแปลอักษรของประเทศไทยมันมีการพัฒนา
ค่ะ
พัฒนาเรื่อยมาเดี๋ยวนี้มันใช้เทคโนโลยีแล้ว
ค่ะ ค่ะ ยังไงบ้างคะอาแต้ม
แล้วเดี๋ยวนี้ใช้โดรนแล้วในการแปลอักษร
ค่ะ อ๋อ เป็นรูปร่างสวยงามเลย
ไม่ได้คำคืออย่างสมัยก่อนที่คุณคิด
อืม ค่ะ
มึงเกิดตอนยุคไหนวะ
<giggles> แล้วแล้วทำไมเขาถึงต่อต้านการแปลอักษรนัก
เข้าใจไหม
ใน ใน ในส่วนของคนกลุ่มหนึ่ง อะ ที่เราก็ต้องฟังความคิดเห็นเขา
คือคือผมต้องยอมรับความคิดเห็นแต่ว่ากลุ่มบุคคลพวกนี้อะไรที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าคิดต่างกับคนกลุ่ม
ค่ะ อืม ๆ ค่ะ
การทำความดีเนี่ยเขาจะคิดหมด
ค่ะ ค่ะ
สร้างประเด็นสร้างดราม่าโดยมีกลุ่มคนกลุ่มสสกลุ่มคนที่มีชื่อเสียง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลุ่มคนที่มีแนวความคิด ที่ตรรกะวิบัตินะ
ฉีก ค่ะ
ก็จะมาเชียร์
อืม
สร้างประเด็นสร้างดราม่าสร้างคอนเทนต์ไปให้ประเทศต้องมาขบคิดไอ้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากจะบ้าๆบอๆมันต้องไปคิดอะไรที่มันพัฒนาส่วนคุณจะคิดได้บอกเออถ้าคุณแปลอักษรแบบนี้คราวต่อไป
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ให้ใหญ่กว่านี้ได้ไหมอ่ะเออมันดีอ่ะทำไมคุณไม่คิดแบบนี้อ่ะ
อืมๆ ๆ ค่ะ เออ ๆ คือถ้าจะต่างเราขอ ขอคำแนะนำ
เออ
ว่า เฮ้ย แล้วถ้าไม่ชอบตรงนี้แล้วควรจะอย่างไร
ยังไงเออก็แนะนำไป
แต่ไม่ใช่เฮ้ย ไม่ชอบเลิกล้มไปเลย
เลิกแล้วมันไม่ใช่เขาประเพณีเขามีอ่ะเห็นไหมเนี่ยแล้วอย่าง
อืม ค่ะ ค่ะ
จุฬาธรรมศาสตร์เขาก็มีการแปลอักษรเขาเอาอะไรเขาเรียกอะไร
ค่ะ
แนวความคิด
ค่ะ
สะท้อนค่านิยมแต่ละยุคแต่ละยุคนะ
อืม ค่ะ
มา
ค่ะ
มามาแซวมา
อาล้อเลียนการเมืองก็
ล้อเล่นการเมืองเห็นไหมเขาก็ทำว่ายุคนี้
ก็มีสนุก ๆค่ะ ค่ะ
มีอะไรบ้างเขาก็มาแหย่มาสอน
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดนั่นเป็นการเตือนด้วยนะ
ค่ะ อืม
ผู้บริหารประเทศเนี่ยนะเฮ้ยเนี่ยเขาแนวความคิดเขาอย่างนี้นะ
ค่ะ ว่าเด็ก ๆ เขาดูอยู่นะ
เขาใช่
ค่ะ
คุณคิดอย่างนี้ไม่ถูกนะอะไรต่างๆ
ค่ะ
รัฐบาลยอมน้อมรับเลยเออเดี๋ยวจะไปปรับปรุงอะไร
ค่ะ ค่ะ อืม
เห็นไหมนี่ประโยชน์ไง
ไม่ได้เป็นการแบบ โอ้โฮ ตีกรอบไปเสียหมด
ไม่ไม่ใช่
เราเปิดให้เด็ก ๆได้แสดงไอเดียสร้างสรรค์ค่ะ
คือคือคิดอะไรก็คิดเนี่ยมันมันมันมีค่าใช่ไหมครับมันกลุ่มบุคคลพวกนี้เราต้องรู้ว่าการแปลอักษรเนี่ยมันเป็นการสร้าง
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ อืม
ความสัมพันธ์นะ
ค่ะ ค่ะ
สร้างความสัมพันธ์
อืม
ความเท่าเทียมกันนะ
ค่ะ
ผมคุณรู้ไหมรู้ไหมว่าในแต่ละโรงเรียนเนี่ยบางคนลูกนายพลอย่างผมเนี่ยลูกนายพลไปเรียน
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ลูกจ่าก็ไปเรียน
ค่ะ ลไปถึงเรา
แล้ว
เรา เราเท่าเทียมกัน เราคือเพื่อนกันอืม
เท่าเทียมกัน ไอ้ลูกนายพลทำผิดไอ้ลูกจ่ามันก็ด่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเป็นระบบเกียรติศักดิ์ถ้าเกิดมึงทำผิด
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เขาถือว่าผิดทั้งหมดนะดังนั้นทุกคนต้องไม่ทำความผิด
ค่ะ ค่ะ
ต้องร่วมมือร่วมใจกันเป็นระบบเกียรติศักดิ์
อืม อยู่ภายใต้วินัยเดียวกัน
ใช่ใช่ไหมเนี่ยนี่คือแค่นี้ก็เป็นประโยชน์แล้วกับเด็กนักเรียนที่จะโตไปไปในภายภาคหน้าที่ผมบอกแล้วว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าต้นกล้าดีหน่อดี
อืม ค่ะ
เจริญแข็งแรงเนี่ย
อืม
มันก็จะมีรากใช่ไหม
ค่ะ
รากเหง้า
ค่ะ
รากอะไรที่จะไปแผ่ไป
ค่ะ
พอรากมันแผ่ไปต้นไม้ก็เจริญสมบูรณ์ก็มีร่มเงา
อืม ค่ะ
ก็เท่ากับว่าต้นไม้ก็พัฒนาประเทศไทยก็พัฒนา
ค่ะ เราเป็นมายังไง
ก็คิดแค่นี้
ทำยังไง มันก็จะได้อย่างนั้นนะคะทีนี้แต่ปัจจุบันอย่างที่บอกมันจะมีคอมเมนต์ของกลุ่มที่เห็นต่างส่วนหนึ่ง
ใช่ นี่มัน
เขาก็ให้เหตุผลค่ะ อาแต้มบอกว่าให้ยกเลิกการแปรอักษร ยกเลิกการบังคับเถอะ คือเหมือนเด็กไม่พร้อม เด็กร้อน เด็กปวดฉี่ ลุกไปฉี่ไม่ได้ ต้องฉี่ในกระบอก แสงแดดก็ร้อนทำให้ผิวเสีย
ผมใช้คำอยุธยาได้ไหม
ค่ะ ว่าอะไรคะ อาแต้ม
มึง มึงรู้ดีอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคือเวลาการเขาไปไปไปเชียร์หรือไปทำกิจกรรมเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่ากิจกรรมของนักเรียน
อืม
เขาทำความว่ากิจกรรมให้ร่วมกิจกรรมใครไม่พร้อม
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้บังคับ
ค่ะ คือ ถถ้าเราป่วยอย่างงี้
ใช่ไหม
เขาบังคับไหมคะ?
เขาไม่บังคับลูกผมผมไม่ได้บังคับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนจะไปฝึกเขาก็บอกอ้าวนักเรียนเขาไม่ได้พูดว่าต้องทำงั้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้าวนักเรียนไปเข้าห้องน้ำต้องท่าดีนะอะไรเขาก็พูดเขาไม่ได้มาพูดว่าบังคับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สองเวลามันเป็นปัจจุบันทันด่วนเขาก็มีรุ่นพี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เผลอๆให้ให้ข้างๆยก
ใช่ ช่วยกันก่อนค่ะ
ช่วยกันเขาจะไหมเขาก็ไม่ได้บังคับ
อืม ค่ะ
และตอนฝึกนะ
ค่ะ
ตอนฝึกเนี่ยเวลาซ้อมก็ซ้อมในร่ม
อืม
ซ้อมในห้อง
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะมันต้องเรียนโค้ชเรียนอะไรต่างๆเขาก็ทำในห้อง
ค่ะ ไม่ได้เหมือน
ก็จะมีร้อนอยู่เดียววันคือวันแข่ง
วันจริง
ก็แต่นั้นสองปีมีร้อนสักทีสองสามชั่วโมงมันจะอะไรนักหนา
ไม่ได้เหมือนฝึก อ้าว ไม่ได้เป็นบรรยากาศแบบที่เขาบอกเหรอคะ เหมือนฝึกหน่วยซีล โอ้โฮ ร้อนมาก จะเป็นลมลุกขึ้นไปห้องน้ำยังไม่ได้เลย
ก็ผมถึงบอกว่าไอ้คำแบบนี้มันดราม่าไง
<chuckles> ค่ะ
ดราม่าเพื่อเพื่อ
ดราม่าดาใจ
ดราม่าเพื่อเพื่อเขาอ่ะไม่ใช่ดราม่าเพื่อสังคมไม่ใช่
นะคะ ค่ะ <chuckles>
มันดราม่าเพื่อเขาเพื่อกลุ่มเขาเพื่อจะสร้างคอนเทนต์สร้างเห็นความคิดต่างเห็นต่างแต่ที่คุณคิดกันมาเนี่ย
ค่ะ อืม อืมๆค่ะ อืม
ไม่มีประโยชน์นะ
ค่ะ อย่างหนูเคย อ่า แปรอักษรตอนฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
ครับ
ถ้าเพื่อนหนู
อ๋อไม่ได้ขึ้นพระเกี้ยวฮะ
ค่ะ โอ้โฮ ความสวยไม่พอค่ะ
ไม่ถึงอ๋อครับ
ไม่พอเกรดเฉลี่ยก็ไม่ถึงค่ะอาแต้มคะ
ครับ เหมือนเหมือนเอ่อเหมือนโฆษกอีกคนหนึ่งคุณดรุณวรรณน่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่ปู
ครับพี่ปูนั่น
ค่ะ
ไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเลย
เป็นดรัมเมเยอร์เปล่าคะ
ก็คงไม่ใช่เพราะเป็นคนเคยสวยเฉยๆอ่ะ
โอ้โฮ เจ็บปวดมากแต่คนหล่อปัจจุบันของเราเคยเป็นดรัมเมเยอร์ได้ข่าวมา
ครับ เป็นมาแล้วไม้หนึ่ง
ไม้หนึ่งด้วยงานอะไรคะแต้ม
ครับ ก็งานกีฬาประจำจังหวัด
โอ้ จัง จังหวัดอะไรนะคะ
ดังจังหวัดอยุธยา
นี่ ถือว่าเมื่อกี้เลยใช้คำสมัยอยุธยานะคะ
ครับ
อย่างที่อาแต้มบอกไป จริง ๆ ก็คือบรรยากาศเนี่ย พี่ที่เขาเป็นคนฝึกเขาก็ไม่ได้แบบเอาเป็นเอาตายกับเราขนาดนั้น
ไม่มีไม่มีหรอก
นะคะ ปวดท้อง ปวดปัสสาวะ เขาก็ เอ้า น้องไป ไปก่อน
ไม่มีหรอก
นะคะ ทีมงาน
มันเป็นความภาคภูมิใจ
ทีมงานขอค้านอาแต้มมาบอกว่าพี่ปูเขาเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์มาก่อนนะคะ
ก็ ต่างจังหวัดน่ะ
<chuckles>
การเมืองการเมืองการ
ค่ะ นะคะ อ อยุธยาเจ๋งกว่าการ ว่างั้น
ใกล้กรุงเทพกว่า
ค่ะ <chuckles> อย่างนั้นเลยซึ่งเราก็จะเห็นว่าความสนุกสนานความสามัคคีเนี่ยมันเกิดในงานประเพณีทุกครั้ง
ครับ ครับ
อาแต้มบอกว่าจริงๆมันเป็นการฝึกเด็กๆด้วยตั้งแต่ตอนก่อนจะขึ้นสแตนด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ฝึกความมีระเบียบวินัย
ค่ะ ค่ะ
คุณรู้ไหมการที่การแข่งขันกีฬาเนี่ยมันเป็นการสร้างระเบียบวินัยเป็นในตัว
ค่ะ
ในการเพราะถ้าเด็กวินัยนะครับมีระเบียบวินัยเนี่ย ประเทศชาติพอโตขึ้นมันก็มีระเบียบวินัย
ค่ะ อืมๆ
มีระเบียบวินัย
ค่ะ
พอโตขึ้นมาบริหารประเทศมาบริหาร อะไรแล้วแต่มันก็มีระเบียบวินัย
ค่ะ อืม
ประเทศชาติมันก็มีวินัยดังนั้น
ค่ะ ค่ะ
การจะสอนวินัยเนี่ยเขาสอนตั้งแต่เด็กเนี่ย
ค่ะ
สอนมาจากกีฬานี่แหละ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมตั้งกีฬาสีเห็นไหมกีฬาสีว่าเราโรงเรียนเราแบ่งกันนะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าปหนึ่งสีหนึ่งไม่ใช่นะเขาเอาไล่มาเลยป
อืม ค่ะ ค่ะ
หนึ่งปสองปสามเนี่ยไล่กันมาสีหนึ่งไอ้ปหนึ่งสองนี้มาอีกสีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในสีเดียวกันระดับเดียวกัน
ค่ะ ค่อยๆฝึกปลูกฝังมาเลยอืม
ก็มา มาช่วยมาแข่งขันไอ้รุ่นพี่ก็สอนรุ่นน้อง
ค่ะ
ใช่ไหมให้ทำกิจกรรม
อืม ค่ะ
ช่วยแนะนำในการแข่งขันในการอะไรต่างๆนี่คือความผูกพันน่ะ
อืม ค่ะ อืมๆ
การสร้างระเบียบวินัยการสร้าง แนวความคิดให้เด็กเนี่ยเพื่อจะได้คิดเพื่อในอนาคตต่อไปเนี่ยเขาเขาสอนกัน
ค่ะ ค่ะ นะคะ อืม คือการที่อยู่ในสังคมโลกเนี่ย มันต้องมีระเบียบวินัย โอเคเสรีภาพก็มี
ใช่ใช่
แต่ว่าปัจจุบันกลายเป็นว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่
ครับ
ขอเสรีอย่างเดียวเลย ฉันไม่เอาวินัยอะไรทั้งสิ้น
คือ ผมผม ไม่ใช่คิดว่าเสรีนะ
ค่ะ
คำพูดเขาเหมือนเสรีแต่ผมมองตรรกะของเขาแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาพูดเลยว่ากลุ่มบุคคลพวกนี้
ค่ะ อืม
มีแต่สร้างความแตกแยก
ค่ะ
ให้ประเทศ
ค่ะ
ให้สังคม
ค่ะ
นั้นผมบอกเลยว่าคนกลุ่มพวกนี้
ค่ะ
มึงอย่าใส่เกือกได้ไหม
วันนี้ทัวร์ ทัวร์จะลงเพจเราไหมคะ
มึง ไม่ไปลงอะแล้วมึงไปเดินเท้าเปล่าดีกว่า
ค่ะ ค่ะไม่
นะมันจะได้มี
ไม่ไม่ให้ใส่เกือก
เออมันเท้าเปล่าดีกว่ามันจะประเทศจะได้เจริญมั่ง
เดินเท้าเปล่า จะได้เสรีเต็มที่เลย นี่เลย
มันจะได้เสรีมั่ง
นะคะ คือคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ผ่านเพจผู้การแต้ม เราก็มาแชร์ไอเดียกันนะคะ ท่านใดเห็นด้วย ท่านใดไม่เห็นด้วย ด่าได้แต่อย่าแรง
ด่าได้ครับ
นะคะ แล้วก็ในมุมมองของศิษย์เก่าล่ะคะ แต้มในฐานะที่อาแต้มเนี่ยเป็นคุณพ่อของศิษย์เก่าเทพศิรินทร์
ครับ ครับ
เด็กๆเองไม่ว่าเด็กศิษย์ปัจจุบันศิษย์เก่าเนี่ยเขามองว่ายังไง เขา เขาดราม่ากันไหมคะ
คืออย่างนี้เขาไม่ดราม่าหรอกเขามีแต่ด่าคนกลุ่มที่เห็นต่าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมถามลูกเลยก่อนจะมาออกรายการเนี่ยผมบอกว่าแล้วแล้วหลังจากที่แข่งขันจบไปแล้วมีอะไรมา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
รู้ไหมเวลาเขาไปเลี้ยงรุ่นกันเนี่ย
ค่ะ
เขาจะพูดถึงงานอะไรเพราะเด็กๆเขาจะพูดถึงงานแข่งขันนี่แหละ
ค่ะ ใช่ไหมคะเป็นความภูมิใจของเขา
เขาไม่ได้พูดอะไรเพราะมันไม่มีอะไรที่จะ
ค่ะ
มาเป็นประวัติศาสตร์ของเขาเขาจะพูดการแข่งขันก็จับผิดกันเฮ้ยวันนั้นมึงขึ้นไม่ทันวันนั้นมึงยกเบี้ยวอะไรจะ
ค่ะ ค่ะ อืม อา ค่ะ
เขาก็จะแซวกันแบบนี้
มันเป็นเรื่องความสุขพลังบวกมาคุยกันอืม
ใช่มาคุยกันแล้วก็เขาก็จะแซวกันว่าคนนั้นวันนั้นมึงใส่เสื้ออย่างนั้น
ค่ะ
อะไรอย่างนั้นแต่งหน้าเหมือนกระเทยอะไรเงี้ยเขาก็จะล้อกันแบบเนี้ย
ค่ะ <chuckles> เก๋ๆ อาแซวกันไป
เออ เขาก็แซวกันเงี้ยมันเป็นเขาเรียกมันอะไรเป็นเป็นความสุข
ค่ะอืม ค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจเขาที่เขาพูดถึงอดีต
อืม ค่ะ
อันดีงามนะไม่ใช่อดีตที่แบบเลวร้ายไม่ใช่
อืมๆ ๆค่ะ เป็นความทรงจำที่ดี แล้วก็เป็นความภูมิใจของคนที่ขึ้นสแตนเชียร์
ถูกต้อง
หรือไปทำหน้าที่อะไรก็ตามในงานประเพณีนั้นๆ
ใช่
ไม่ใช่แค่จตุรมิตร
ไม่ใช่ครับ
ค่ะ นะคะ อาแต้มมีอะไรอยากจะฝากสำหรับกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นคะ
ก็ ก็ผมอยากจะฝากกลุ่มคนเนี่ยเพราะผมเฝ้าติดตามเนี่ยหลายละ
อืม ค่ะ
หลายงาน
อืม
หลายแนวความคิดที่ออกมา
ค่ะ
ต่อสู่สังคมเนี่ย
ค่ะ
ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแนวความคิดหรือตรรกะที่วิบัติ
ค่ะ
คำว่าวิบัติก็คือทำให้เกิดความเสียหาย
อืม
ทำให้ล่มจม
ค่ะ
ทำให้อะไรที่เขาเรียกว่า
อืม
ล่มสลาย
ค่ะ
ดังนั้นไอ้ตรรกะพวกนี้ผมอยากจะฝากคนกลุ่มบุคคลพวกนี้
อืม
ไอ้พวกที่เป็นตัวแทนว่าคิดต่างเนี่ย
ค่ะ
ให้เลิกเถอะ
อืม
แล้วถ้าเขาทำความดี
ค่ะ
ก็มาพูด
อืม
ก็เอากระแสเนี่ยคุณไปเล่นได้
ค่ะ
แต่ทำไม่ดีคุณก็ติชม
อืม ค่ะ
ในฐานะคนที่มีความรู้
อืม
มีแนวความคิด
แล้วแนะแนวมาอืม
ใช่ ไม่ใช่ไปต่อต้านอย่างไปขึ้นป้าย
ค่ะ ค่ะ
เลิกบังคับ
อืม
การแปลอักษร
อืม
ผมอยากจะถามมึงไม่ได้อยู่โรงเรียนนี้เลยนะ
ค่ะ
แล้วมึงรู้ความรู้สึกเขาได้ยังไง
อืม ๆ ๆ
นะมึงเลิกเขาเถอะเออไปเลิกคิดแทนให้เขาเถอะ
คิดคิดแทนให้ คิดแทน <chuckles>
ถ้าคิดคิดดีๆผมไม่ว่าหรอก
ค่ะ
ถ้าคิดชั่วคิดเลวร้ายอย่าคิด
ค่ะ ถ้าคิดแบบนี้คิดจะพักดีกว่า
ครับ
นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกก็ในส่วนของความคิดต่างนะคะ อันนี้เราก็เข้าใจอยู่ในสังคมไม่มีใครคิดเหมือนกัน แต่ว่าอยากจะให้ ปิ้งขึ้นมานิดนึงว่าอะไรที่มีอยู่มาอย่างยาวนานประเพณีที่โอ้โหเป็นประวัติศาสตร์แล้วเขาสืบทอดกันมาปัจจุบันต้องมีอะไรดี
ครับ ครับ
ต้องมีความขลังอย่างแน่นอน
น้องรู้ไหมประเทศไทยเราอยู่ได้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประเพณี
ค่ะ
วัฒนธรรม
ค่ะ
ความเชื่อ
ค่ะ
ค่านิยม
ค่ะ
โดย ทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ยอยู่ภายใต้ของ
อืม ค่ะ
สถาบัน
ค่ะ
ซึ่งมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ค่ะ
เราคงอยู่ได้ทุกวันนี้เป็นที่ยอมรับของทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ
เพราะ สามสี่คำนี้
อืม หลายคนบอกว่าเราอยู่ไม่สบายแต่อยากให้ลองมอง
ครับ
ชมข่าวที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกเลยแล้วกลับมาคิดอีกครั้งว่าแน่ใจเหรอว่าอยู่เมืองไทยไม่สบายนะคะเราเราเราค่อนข้างจะได้เปรียบนะคะประชาชนในหลายประเทศอีกเยอะอีกหลายสิ่งเลยทีเดียว
ครับ ถูกต้องครับ คือสังคมเมืองนอกเขาจะมองเราไม่ดีเนี่ยไม่ได้เกิดจากสายตาเขานะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเกิดจากคนกลุ่มบุคคลพวกนี้
อืม ค่ะ
ไปสร้างความไม่ดีหรือไปสร้างความเข้าใจผิดให้กับ
ค่ะ อืม
โลกเขา
ค่ะ
ทั้งๆที่ทั่วโลกเขาอยากจะมาเป็นคนไทยทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ ฝรั่งนี่มาเกษียณเมืองไทยเยอะมากนะคะอืมก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะกับกรณีดราม่าดราใจที่เกิดขึ้นการแปลอักษรในงานจตุรมิตรนะคะอย่างไรก็ตามก็อย่างที่บอกนะคะความคิดต่างเกิดขึ้นได้แต่ว่ามันต้องมากับเรื่องของเหตุผลมาคุยกันแล้วก็
ครับเนี่ย ครับ มีเหตุมีผลครับ
คำแนะแนวคำแนะนำด้วยวันนี้ขอบคุณอาแต้มนะคะ
ครับสวัสดีครับ
มาพูดคุยกันนะคะผ่านสองเพจของเราเลยนะคะเพจผู้การแต้มพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยเพจวิชัยสังประภัยแล้วก็เพจททบห้า ที วี ไฟว์ เอช ดี ออนไลน์
ต้องก็ขอโทษด้วยนะครับบางทีใช้คำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่สุภาพรุนแรงแต่จริงๆถ้าความในใจผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะแรงมากกว่านี้
<laughs>
ครับ
ก็ต้องขออภัยด้วยที่เครื่องแรงนะคะ
ครับ
รอบหน้าจะแรงกว่านี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนกับแต้มต่อออนไลน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ